สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่าน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ช่วงนี้สินค้าเข้าใหม่เยอะค่ะ ก็เลยทำคลิปเยอะหน่อยนะคะ สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้าค่ะ วันนี้ส่งงานลูกค้าค่ะ เป็นงานพานพุ่มสวยๆ งานชาววัง สีเงินสีทอง ขนาด เก้า นิ้วนะคะ เก้า นิ้วก็คือวัดตรงอ้วนๆของพุ่มนะคะ แล้วก็มีพานขมา หรือบางคนก็เรียกพานธูปเทียนแพกรวยดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะมีหลายชื่อนะคะ แต่ก็คืออันเดียวกันแบบนี้ค่ะ ก็คือจะวางตรงกลางระหว่างพานพุ่มเงินและพุ่มทองนะคะ แพขมาอันนี้ขนาด ห้า นิ้วนะคะ เป็นงานดิ้นทองค่ะ ก็จะเข้าเซตกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นแนวธีมสีแบบสีเงินสีทองนะคะ อันนี้จะนิยมวางหน้าในหลวงหรือว่าหน้าพระพุทธรูปก็ได้นะคะ นอกจากสีเงินสีทองของพานพุ่มสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ ช่างก็ทำหลายสีนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ที่ถ่ายให้ดูนะคะ เป็นสีเหลืองของในหลวงก็มีค่ะ แล้วก็พานขมาก็มีแบบโตกไม้ที่เข้ากันนะคะ กับพานพุ่มนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองก็มีสั่งได้ทุกสีเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะก็มีสีเหลือง สีฟ้า สีม่วงนะคะ ซึ่งตัวโตกไม้เนี่ยจะใหญ่กว่ารุ่นพุ่มดิ้นนะคะ รุ่นที่เป็นขมาดิ้นมันจะแค่ ห้า นิ้ว แต่ว่าโตกไม้ เจ็ด นิ้วค่ะ ลองรับชมรายละเอียดงานได้นะคะ ในส่วนของราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้น สามารถเข้าดูที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ท่านที่ต้องการทำเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ตัวอย่างสินค้า เก้า นิ้วก็ถ้าเล็กกว่านี้ก็ แปด นิ้ว เจ็ด นิ้ว หก นิ้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนพานขมาหรือว่าพานธูปเทียนแพที่อยู่ตรงกลางก็ต้องวางให้เข้ากันกับขนาดของพานพุ่มที่ลูกค้าเลือกนะคะ งานเกรดประมาณนี้ส่วนใหญ่ที่ลูกค้านิยมนะคะ จะเป็นแนวหรูๆไฮโซพรีเมียมนะคะ ก็จะเป็นเช่นสถานที่ราชการใหญ่ๆนะคะ ศูนย์ราชการระดับโรงแรม สนามบิน หรือว่า เอ่อ ที่ที่รับรองผู้คนมากมายนะคะ เป็นส่วนที่ผู้คนสามารถเห็นได้ชัดเจนเพื่อเป็นการเผยแพร่หัตถกรรมไทยทางหนึ่งด้วยนะคะ สินค้านี้ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ ส่วนใหญ่ช่างไม่ได้ทำไว้เป็นหลักนะคะ ก็คือเขาอาจจะมีประดิษฐ์ประดอยในส่วนของอะไหล่บ้าง แต่ไม่ได้ประกอบเป็นชิ้นงานนะคะ ดังนั้นท่านใดที่จะใช้สินค้าสั่งล่วงหน้านานนิดนึงนะคะ แต่ถ้ากรณีเร่งด่วนก็แจ้งแอดมินได้นะคะ การติดต่อร้านตามนี้นะคะ แอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้านะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนเว็บไซต์ร้านนะคะ ตามนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ มีบริการส่งได้ทั่วไทย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ส่งได้นะคะ กรุงเทพก็เรียก Grab ค่ะ หรือว่าอยู่ไม่ไกลก็มารับเองหน้าร้านก็ได้ ต่างจังหวัด อี เอ็ม เอส นะคะ ทั่วไทยได้เลยค่ะ ร้านเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ก่อนจบคลิปก็จะถ่ายรวมๆงานสวยงามให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจตัวไหนแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักกันที่ ไลน์ร้านได้นะคะ แอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ยินดีให้บริการนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรา คลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่เดี๋ยวถ่ายให้รับชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ